สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาดูนะคะว่าหลักฐานชัดเจนมากที่บอกว่าตรงที่หน้าผากของเธอเหมือนมีรอยทุบด้วยของแข็งมาดูค่ะนะคะแล้วตาเธอก็บวมปิดเลยนะคะนี่ค่ะดูดีๆนะคะมันเหมือนมีขวดไวน์โผล่มาฟาดเลยค่ะฟาดตรงที่นั่นแหละค่ะที่รอยบุบที่ทุกคนเห็นในสภาพศพของเธอนั่นแหละนี่ค่ะฟาดเข้าอย่างจังเลยนะเธอเจ็บมากจนเอามือกุมและปิดนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะลงไปเลยนะคะแล้วลงไปแล้วยังมีการทำร้ายต่ออีกไหมไม่รู้นะคะแต่นี่คือหลักฐานชัดเจนมากว่าเห็นได้ชัดว่าฟาดเข้าไปตรงที่เลยค่ะนะคะนี่ค่ะตรงหน้าผากของเธอนั่นแหละที่ว่าบุบนะคะบุบช้ำแล้วตาปิดเลยนะคะนี่ค่ะเห็นได้ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วหลักฐานชัดเจนมากสสเต้และทีมงานทนายคุณเดชาแล้วก็ช่องข่าวนะคะมาลำดับเหตุการณ์เลยค่ะลำดับเหตุการณ์ว่าเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ครบนะครบทุกคนทุกท่านหลังจากเหตุการณ์นั้นมาหลังจากโดนเหมือนตีหัวทำร้ายกันนี่แล้วก็มีภาพนะคะมีคลิปตอนเหมือนหล่นน้ำแล้วก็มีตอนคนหายไปด้วยนะเดี๋ยวแล้วก็มีตอนสุดท้ายคือไปอ่าเหมือนว่าดึงทุ่นเรือนะคะนะแล้วมีมือเหมือนตะเกียกตะกายเกาะทุ่นเรืออยู่นะคะแต่พยายามดึงทุ่นเรือหนีน่ะโอ้โหมันทำให้เห็นว่าเธอตกลงไปแล้วเธอยังพยายามเกาะอยู่นะคะจนไปถึงตรงนั้นนะคะเขาดึงทุ่นเรือออกไม่ให้เธอเกาะนั่นเองไปดูนะคะเหตุการณ์นี้ในช่องข่าวนะคะแล้วก็สสเต้และทนายนะคะของคุณแม่แตงโมและทนายเดชานะคะได้มาคุยกันในคลิปนี้นี่แหละค่ะกับช่องข่าวนะคะลำดับเหตุการณ์คลิปวิดีโอให้ดูกันเลยค่ะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไรค่ะ
ข้อมูลในการเดินทางของทั้งไปและกลับที่ผ่านสะพานพระรามเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ที่สภาผู้แทนราษฎรกล้องอีกแปดตัวด้วยกัน
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ครับผม
ได้ได้ได้คลิปมาเพิ่มจากกล้องอีกแปดตัวใช่ไหมเป็น
ได้คลิปทางราชการ ได้คลิปมาเพิ่มได้คลิปอ่าของของกรมทางหลวงชนบทก่อน
อ๋อ ค่ะ
ทั้งขาไปเนี่ยขาไปน่าจะอยู่ราวๆประมาณสามทุ่มสามสิบแปดนาที
ค่ะ
สามทุ่มสามสิบแปดนาทีเป็นขาล่องขึ้นไปที่สะพานพระรามแปดนะครับ
อ่า
สะพานพระรามแปดแล้วก็ได้ ก็คือพยายามจะนับจำนวนคนว่าไปกี่คนแต่เราทราบอยู่แล้วว่า
นั่นน่ะ ค่ะ
ไปถึงเทวราชกุญชรมีหกอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเราดูคลิปไปพร้อมกันเลยนะคะสสเต้พี่เดชาทนายกฤษณะด้วยเราเรียงคลิปมาให้ดูวันนี้นะคะคือมันอาจจะเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไรมีคนกี่คนเนี่ยแต่รายการดราม่าวันนี้ทีมงานของเราค่ะเอาเหตุการณ์ทั้งหมดมาเรียงนะคะว่า
อ่า ครับผม
เอ่อเหตุการณ์เกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นตอนไหน แล้วก็ในขณะนั้นมีคนบนเรือกี่คนทราบเวลาแล้วใช่ไหมอ่ะคลิปแรกมาเลยค่ะ
ผมทราบเวลาทั้งหมดนะแต่ละจุด ทั้งหมดทั้งหมดทุกจุด
คลิปแรกที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ ไม่ระบุเวลาอ่ะคลิปนี้สสเต้เล่าให้ฟังนี่
คลิปคลิปนี้ผมทราบว่าน่าจะหลังเกิดเหตุแล้วครับประมาณห้าทุ่มกว่า
อ่าอ่าไม่ใช่อันอันนี้อันนี้อันนี้เราเรียงเหตุการณ์ใหม่ค่ะ
อันนี้อันนี้หลังเกิดเหตุ นะฮะ
คลิปนี้นะคะ ถ้าเราดูดีๆ เรานับคนบนเรือยังมีหกคนอยู่นะ มีคนบนเรือหกคน แล้วเราดูที่หัวเรือค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
มันเหมือนมีคนสองคนกำลัง
อันนี้
กำลังต่อสู้กันเห็นไหมมันมีมือมือมือหนึ่งที่เอื้อมขึ้นมา
อันนี้มันขาอันนี้ขาล่องจากปทุมธานีเข้ากรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่แหละดูดูตรงหัวหัวเรือหัวเรือมีสองคนแล้วก็มีมีข้างหน้าอีกคนหนึ่งเห็นไหมสามคนแล้วก็มีข้างหลังอีกเนี่ยเห็นไหมมันมีมือมือหนึ่งค่ะเอื้อมขึ้นมาจากข้างล่าง
นี่ขาล่อง อ่า
แล้วก็จะเห็นว่ามือมือเนี่ยนะคะตบเข้าไปฉาดหนึ่งที่หน้าของเนี่ยเห็นไหมคนคนนั้นเนี่ยหน้าหันเลยนะ
โอ้ดึงผมด้วย
หงายขึ้นเลย
ดึงผมด้วย
อ่ามีการดึงผมแล้วก็สักพักหนึ่งก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ก็ล้มลงไปเหมือนก้มลงไปอันนี้ไม่เห็นละนะคะ
กระแทก กระ เขาเรียกว่ากระแทก
เออเหมือนกระแทกลงไปสองคนอันนี้คือคลิปที่เกิดขึ้นก่อนก่อนเหตุการณ์ที่บอกว่าเหลือคนห้าคนตอนนี้ทีมงานของเราพยายามจะซูมดู
ครับผม น่า น่าจะน่าจะอยู่ราวๆประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง
ประมาณนั้นค่ะมีคนบนเรือหกคนตอนนี้
อ่า อ่าฮะครับผม
มีคนบนเรือหกคนนะอ่าอันนี้นี่คือเราพยายามที่จะดูนะเรายังไม่ได้สรุปนะว่านี่เป็นเหตุการณ์อะไรนะแต่ว่าเราตั้งสมมติฐานจากคลิปที่เราเห็นอ่า สมมุตินะอันนี้เราสมมุตินะสมมุติสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเห็นเราไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่เราเห็นแบบนี้ค่ะ
กล้องก็ชัดมากเลยนะกล้องก็ชัดมากชัดมากเลย
ชัดไหมคะชัดไหม ทนายกฤษณะจะพูดอะไรเชิญ
กล้องก็ชัดมาก
คือคือมัน ผมผมเห็นแล้วผมขนลุกเหมือนกัน
อ่าอ่า
คือคืออย่างนี้ครับพอดีมันมีคลิปเพื่อนผมส่งมาเหมือนกัน
อ๋อมีเพื่อนส่งมาด้วย
อ่าแต่ว่ามันก็อ่าแบบมันมันจะชัดเหมือนคล้ายๆภาพอ่าสุดท้าย
แบบนี้หรือเปล่าคะ ชัดอย่างนี้เลย ค่ะ
แล้วเขาเขาก็บอกให้ผมดูดูดีๆดูหลายๆรอบพอผมเห็นแล้วก็คิดว่ามันมันมันชัดเจนมากขึ้น
อ่า ค่ะ
นะครับก็ ผนวกกับมีสายลึกลับที่โทรเข้ามาหาผม
อันนี้นี่เห็นไหมคะอันนี้หัวเรือค่ะเนี่ยมีคนสองคนแล้วก็มือเนี่ยนะคะเราเราจะเห็นคนที่เป็นเงาดำๆแต่มือเนี่ยนะคะเหมือนมือที่เอื้อมมาจากข้างข้างล่างแล้วก็ตบฉาดคนที่อยู่บนหัวหัวเรือเนี่ยหน้าหันไปอันนี้นี่ตอนนี้คนบนเรือมีหกคนนะ
ครับ ครับผม
ไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะอ่าไปดูอีกคลิปหนึ่งคลิปอีกคลิปหนึ่งนี่คุณเต้น่าจะเคยเห็นละ
เทวราชกุญชรนี่เป็นของผมได้ขอหลวงพ่อมา
เออค่ะ
มีหกคนแล้วคนสุดท้ายดูสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
ตอนสุดท้ายนะครับเงินยกมือเหมือนยกมือทำอะไรฟาดฟาดฟาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ อ่า ใช่นี่นี่ตรงนี้ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทียี่สิบสองวินาที
อ่า คลิปตรงนู้นน่ะเมื่อกี้น่าจะประมาณสักสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นน่าจะสามทุ่มครึ่ง
คลิปนี้เนี่ยบนเรือยังมีหกคนนะ
หกคนครับ
ยังมีหกคนอยู่อ่าเห็นไหมคะนี่คือที่หน้าวัดเทวราชกุญชรอ่าอันนี้เป็นคลิปที่สสเต้เห็นแล้วใช่ไหมคะอ่า
เทวราชกุญชร ครับผม
อันนี้นะคะ
อันนี้คลิปของกรมเจ้าท่า
อ่า นะคะ นี่นี่คือคลิปของกรมเจ้าท่าที่บริเวณท่าเรือเทเวศค่ะ
คือห่างจากเทวราชกุญชรประมาณสามสิบสองวินาที
สามสิบสองวินาทีใช่ไหมคุณเต้อันนี้แหละเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมดูดีๆค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมดูเวลา
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบสี่นาที
อันนี้มันเลยแล้วฮะเลยแล้วฮะอันนี้มัน
เออเออเลยเลยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีห้าวินาทีค่ะ
นี่ นี่ต้องถอยหลังครับต้องถอยหลัง
อ่ะถอยหลังนิดนึงเมื่อกี้เราเพลย์เพลย์ไปเรื่อยๆนะนี่
เลยเลยเลย
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่วินาทีห้าสิบสี่นาที
ห้าสิบสี่วินาที แล้วก็ห้าวินาที
ห้า ห้าวินาทีนี่ดูตรงนี้นี่
แน่ ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนมี
แล้วก็ลูกทุ่นเนี่ยขาเกี่ยวลูกทุ่นลงมาออกมา
อ่าอ่าอันนี้เนี่ยดูตรงนี้เห็นไหมห้าวินาทีตรงนี้
ขาเกี่ยวลูกทุ่นออกมา ครับ
มันเหมือนมีอ่า มาคนที่มีมีสองแขนนะสองขาเนี่ยตกลงมาจากเรือ
คือคือ คือคลิปเนี้ย
ค่ะ
คือ ตอนแรกผมไม่เชื่อผมไปดูกรมเจ้าท่าเหมือนกันเป๊ะ
ค่ะ อย่างนี้เป๊ะเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันเป๊ะแล้วก็อีกสักแป๊บอีกสองวันเนี่ยมีคนมาทำคลิปแบบนี้เลียนแบบแล้วก็ลบลบน้ำกระจายแล้วทำให้มันเรียบ
อ๋อ ค่ะอันนี้นะคะที่เราเห็นคือว่าเหมือนมีใครสักคนเนี่ยกระโดดลงมาจากเรือ
ใช่
หรือถูกให้ออกมาจากเรือ
ถูกถีบ
เออเอออันนี้อันนี้เรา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 ไม่ระบุขนาดนั้นนะเหมือนให้ถูกให้ออกมาจากเรือโดยที่ไม่เต็มใจหรือกระโดดออกมาจากเรือนะคะและเราจะเห็นว่าระหว่างที่ที่เขากระโดดออกมาเนี่ยมันมีทุ่นค่ะทุ่นข้างเรือเนี่ยลอยออกมาด้วย
อ่า ครับผม ใช่ ใช่
เหมือนดีดออกมาด้วย
โดยปกติทุ่นเนี้ยเขาจะไม่เอาไม่เอาออกนอกเรือในบริเวณนี้เพราะว่ามันจะไม่ได้จอด
อ่า ค่ะ อ๋อ
ถือทุ่นเอาไว้กันกระแทก
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือ
อันนี้แบบขาอาจจะเกี่ยว
อ่าขาอาจจะไปเกี่ยวทำให้ทุ่นเนี่ยหลุดออกมาใช่ไหม
อ่า ครับครับ
กับเรือนี่เนี่ยเนี่ยเวลาเนี้ยเวลาเนี้ยนี่ตรงนี้เลยค่ะตรงจุดนี้คุณผู้ชมดูดูดีๆ
ตอนแรกผมก็นึกว่า fake news แต่ผมไปดูกรมเจ้าท่าเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปที่สี่วันนี้ค่ะคลิปที่สี่ที่จะให้คุณผู้ชมดู ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีสามสิบสองวินาทีค่ะนี่เป็นขากลับ
ขากลับอ่าเคลื่อนเคลื่อนผ่านท่าเรือเอกชนบวรมงคล
จากวัดเทวราชกุญชร ค่ะ
ให้ดูตรงแสงไฟนะฮะแล้วก็นับคนเอา
อ่าดูตรงแสงไฟอ่า
ให้นับคน
ค่ะ ตอนนี้เรานับคนแล้วนะคะพยายามนับกันดูกันอุ้ยซูมดูนะคนเหลือห้าคนค่ะ
ใช่ครับเพราะความจริงมันไม่ได้เหลือห้าตั้งแต่ตอนนี้
ค่ะ
มันเหลือห้าตั้งแต่ตอนเหมือนมีอะไรตกไปแล้ว
อ๋อ
แล้วพอลูกทุ่นออกไปปุ๊บแล้วเรือเนี่ยเบี่ยงขวานิดนึงเหมือนเอียง
ค่ะ ค่ะ
สักพักเนี่ยแสงจากสะพานพระรามแปดสาดเข้ามา
ค่ะ
หน้าเรือสี่คนยืนแล้วคนขับก็ยืนเหลือแค่ห้าคน
ค่ะ อ่า นี่เลยอ่าหลังจากนี้อันนี้คือคลิปนี้
เห็นไหมก่อนก่อนหน้านี้นิดนึง
ก่อนก่อนหน้านี้ก็
ตอนก่อนจะเวียน
เวียนเรือห้าคนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อีกคลิปหนึ่งค่ะก็คือคลิปที่ห้าที่เราเอามาให้ดูวันนี้เป็นคลิปที่คุณจ๊อบค่ะ เก็บทุ่นนะคะที่ท่าพิบูลสงครามอ่าอันนี้เห็นเห็นชัดว่าเป็นคุณจ๊อบค่ะเก็บทุ่นที่ท่าพิบูลสงครามหนึ่ง
อืม
นี่คือจุดนี้ที่มีการให้การกับตำรวจว่า คุณแตงโมน่าจะตกที่ใกล้ๆจุดนี้
ในหน้า อันนี้นี่นี่น่าจะหลังหลังประมาณหลังสี่ทุ่มครึ่งไปแล้ว
หลังแล้วค่ะหลังแล้วนะคะอ่า
หลังไปแล้วอาจจะห้าทุ่ม
อ่าอันนี้นะคะคือสิ่งที่ตอนนี้เรายังไม่ได้บอกว่าอะไรเกิดขึ้นแต่เป็นการสมมุติของเรา
แล้วก็มันมีอีกคลิปหนึ่งฮะคลิปผ่านขากลับผ่าน
อ่า ค่ะ
สะพานสังฮี
อ๋อ
ที่มีหน้าคนมีคนใส่ชุดดำคนหนึ่งใส่ชุดขาวคนหนึ่งมีลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
กอดกัน
อ๋อ
แต่ผมนับผมไม่ได้สนใจสองคนนะนะ
ค่ะ
ผมสนใจคนใส่เสื้อสีส้ม
คนใส่เสื้อสีส้มทำไมคะ
ก็คือน้องแตงโม
อ๋อ
ผมหาไม่เจอ
ไม่เจอแล้วใช่ไหม
ผมหาไม่เจอ
อืมค่ะ
ผมหาไม่เจอแล้วก็คลิปผ่านที่สะพานพระรามเจ็ดอีก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นสี่ทุ่มสามสิบเก้าเอ้ยสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีประมาณสี่สิบห้าวินาที
ค่ะ
สี่สิบห้าวินาทีหลังที่ตำรวจบอกว่าที่ตำรวจบอกว่าอีกประมาณนาทีสองนาทีเนี่ยจะจะตกแล้วแต่มันแล่นช้า
หลังเกิดเหตุแล้วใช่ไหม ค่ะ อ๋อ
มันแล่นช้า
ค่ะ อันนี้นะคะคือเราไม่ได้บอกว่านี่คือเหตุการณ์อะไรนะเรายังไม่สรุปแต่เป็นสมมุติฐานของเรา
แล้วอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ไม่รู้มีคลิปที่หน้าสภาไหม
คลิปที่หน้าสภาเหรอโอเค
มีสองคลิป
ค่ะ
มีสองคลิป
อ่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานของของ
ถ้าไม่มีคลิปหน้าสภาผมอธิบายให้ฟัง
อ่ะค่ะ
ปกติเรือเนี่ย จะวิ่งเลนขวานะฮะ
ค่ะ
เรือวิ่งเลนขวา
อ่าฮะ
แต่สังเกตนะขาล่องไปสะพานพระรามแปดเนี่ย
ค่ะ
สะพานสะพานพระรามเจ็ดวิ่งซ้ายผิดกฎหมาย
อืม ผิดกฎหมายด้วย
ผ่านสังฮี
ค่ะ
วิ่งซ้าย
ค่ะ
ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับพอผ่านสภาวิ่งขวาสุด
อืมอันนี้คือการตั้งข้อสังเกตค่ะ
ผ่านสภาวิ่งขวาสุดพอเลยสภากลับมาซ้าย
ค่ะ ค่ะ
ผ่านเทวราชกุญชร
ค่ะ
แล้วพอขากลับต้องวิ่งขวาแต่ดันวิ่งซ้ายหมด
ค่ะ โอเคอันนี้นะนี่ค่ะห้าคลิปนี้นะคะทนายเดชาทนายกฤษณะเรา
ชัดเจนไหมคะห้าคลิปนี้ลำดับเหตุการณ์ได้ดีมากและเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะก็ หลายๆท่านก็ยังรอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่อยู่นะคะว่าภาพ และเสียงชัดเจนขนาดนี้ ยังจะมีความโปร่งใสเป็นธรรมอีกไหมถ้าไม่มีความเป็นธรรมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วตรงที่หน้าผากเธอยุบไปมีรอยช้ำมีนะคะเลือดไหลออกมาเลยนะคะตรงนั้นมันเป็นรอยขวดไวน์นี่แหละค่ะฟาดหน้าผากเธอแล้วเธอก็เอามือกุมนะคะซุดลงไปก็เหมือนดึงเหมือนชุลมุนนะคะเหมือนทำร้ายกันด้วยนะคะ ตามลำดับเหตุการณ์นี่เลยค่ะได้ชัดเจนเลยว่าตอนก่อนจะหายไปมันมีเหตุการณ์เหมือนเธอนะคะโดนทำร้ายก่อนแล้วก็เหมือนมีโดนทำให้หล่นลงจากน้ำไปนะคะแล้วเหตุการณ์นี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปหลักฐานเด็ดที่ทางทนายของคุณแม่น้องแตงโมเก็บไว้แล้วแล้วก็สสเต้รวบรวมไว้แล้วนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่า นะคะเชื่อมั่นว่าความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่คะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางนะคะขอให้ เอฟ ซี ของนางสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ